สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตุนอยู่ที่เป็น Mercedes-Benz Size E นะคะ ตัวนี้เป็น E 200 Coupe AMG นะคะ ส่วนคันนี้เป็น Mercedes-Benz E 300 ทั้ง 2 คันนี้นะคะ เป็นปี 2018 ตัวท็อปทั้งคู่เลยค่ะ เลขไมล์เนี่ยนะคะ อยู่ที่หลักหมื่นค่ะ 70,000 กับ 60,000 นะคะ มาเริ่มกันที่คันนี้เลยนะคะ เป็น Mercedes-Benz E 200 นะคะ ปี 2018 ตัวนี้เลขไมล์เพียง 60,000 กว่ากิโลนะคะ สีดำตัวท็อป AMG ค่ะ คันนี้ราคาเพียง 2,159,000 บาทนะคะ ออปชันที่เขาให้มาเนี่ยก็คือจัดเต็มหมดเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นโลโก้ใหญ่กระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้า ชุดแต่งรอบคันแบบ AMG อย่างนี้นะคะ มาดูกันที่ตัวยางนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางปี 2022 ค่ะ ขนาด 19 นิ้วนะคะ เป็นล้อ AMG ค่ะ ปั๊มเบรก AMG นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำตัดด้วยแดงนะคะ เป็นตัวพิเศษค่ะ มาเริ่มกันที่ภายในของคันนี้เลยนะคะ พวงมาลัยสไตล์ AMG นะคะ 3 ก้าน พร้อมกับตัว Paddle Shift มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเมาส์การกดปุ่มต่างๆนะคะ สามารถทำด้วยระบบทัชสกรีนจากตรงนี้นะคะ เลขไมล์เพียง 68,000 กิโลค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอยาวเรียบร้อยแล้ว แบ่งโซนกันชัดเจนเลยค่ะ ตัวเมาส์ trackpad นะคะ ก็สามารถควบคุมได้จากตรงนี้เลยนะคะ โหมดการขับขี่ของเขาก็จะมี Eco Sport Normal นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ 9 สปีดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ มาพร้อมกับ Memory 3 จุด เครื่องเสียง Burmester นะคะ ตัวนี้มี Ambient Light ให้ถึง 64 เฉดสีเลยนะคะ มาพร้อมหลังคาซันรูฟนะคะ เดี๋ยวจะมาดูด้านหลังกันนะคะ ของตัว E Coupe เนี่ย E 200 ว่าจะขึ้นลงลำบากไหม ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ นั่งสบายนะคะ ถือว่าไม่แคบจนเกินไปนะคะสำหรับรถสไตล์คูปตัวนี้ต้องพูดเลยนะคะ ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ รายละเอียดเบาะมีเล็กน้อยค่ะ ที่เราต้องเก็บให้นะคะ มาดูด้านท้ายกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของตัวนี้ฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบ kick sensor นะคะ ตัวรถด้านหลังเนี่ยการันตีนะคะ ไม่ได้มีชนหนักอะไรนะคะ ก็มีการเคลมเก็บสีกันปกติค่ะ สามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่ง AMG ไปท่อคู่เซ็นเซอร์ท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชม E 300 Coupe กันต่อเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะสีดำตัดด้วยแดงนะคะ เป็นตัวพิเศษเลขไมล์น้อยเหมือนกันค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 78,000 กิโลนะคะ เป็นหน้าจอยาวเหมือนกันเลยค่ะ ออปชั่นเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ กับตัว E 200 เพียงแต่ว่าด้านในเนี่ยก็จะกว้างขึ้นมาหน่อยนะคะ มีหลังคาสลูปโหมดการขับขี่ เกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดนะคะ สภาพภายในของคันนี้นะคะก็ 90% เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวบิ้วทำความสะอาดนิดหน่อยนะคะ ก็พร้อมส่งมอบได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายของเจ้า E 300 นะคะ คันนี้ก็จะใหญ่กว่าคัน E 200 นิดนึงค่ะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ คันนี้การันตีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ 100%เลยนะคะ ด้านท้ายมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG นะคะ ปลายท่อคู่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์เรียบร้อยนะคะ มาดูด้านหน้าห้องเครื่องของ 2 คันนี้กันเลยค่ะ มาดูถึงความแตกต่างของห้องเครื่อง 2 รุ่นนี้กันเลยนะคะ เจ้า Mercedes-Benz E300 Coupe คันนี้นะคะ มาพร้อมขนาดเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีค่ะ ให้แรงม้าถึง 245 แรงม้าเลยนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยประมาณ 11-12 โลลิตรนะคะ แต่จะได้ขนาดแรงม้าที่เยอะขึ้น ส่วน E 200 Coupe คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2,000 ซีซีค่ะ 180 กว่าแรงม้านะคะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ ประมาณ 14-15 กิโลลิตรเลยนะคะ ทั้งสองคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,159,000 บาทค่ะ เป็นรถมือเดียวทั้งคู่เลยนะคะ ต้องการที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือซื้อสดลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะคะ ที่เบอร์ 082-856-0000 หรือ LINE นะคะ ADD 9999 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.